ความจริงเจ็ดประการ ที่ผู้พัฒนาทางจิตวิญญาณ จะได้เรียนรู้และเข้าใจ เส้นทางการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั้น เปรียบเสมือนการเดินทางอันยาวนาน ตลอดการมีชีวิตของแต่ละคน โดยคนแต่ละคนนั้น ต่างก็ก้าวเดินอยู่บนเส้นทางนี้ ในจุดที่อาจจะแตกต่างกันไป บางดวงจิตนั้นได้ตื่นรู้ ในขณะที่บางดวงจิตก็ยังคงหลับไหล ในความแตกต่างนี้เอง ที่สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลาย ในการมองและการทำความเข้าใจ ต่อประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ในช่วงชีวิตของแต่ละคน ในคลิปนี้เราจะมาสำรวจกัน ถึงความจริงเจ็ดประการ ที่ผู้พัฒนาทางจิตวิญญาณ จะได้เรียนรู้และทำความเข้าใจ โดยเมื่อคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย ข้อที่หนึ่ง ผู้ที่ตื่นรู้มักถูกมองว่า เป็นคนแปลกแยก ผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั้น มักถูกมองว่าเป็นคนนอก เป็นคนที่แปลกแยก เป็นคนที่แตกต่างจากคนอื่นๆในสังคม และนั่นเป็นเพราะว่า พวกเขาไม่ได้คล้อยตามพฤติกรรม และความเชื่อตามกระแสหลัก พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้บ้า แต่เป็นเพราะว่าได้ปลดปล่อยตัวเอง จากภาวะการถูกสะกดจิตหมู่ ของบรรทัดฐานและกระแสสังคม ผู้ที่ตื่นรู้จะบรรลุอิสรภาพนี้ โดยเรียนรู้ที่จะปิดตาต่ออิทธิพลภายนอก และหันมามองเข้าไปข้างใน ด้วยหัวใจของพวกเขาเอง กระบวนการนี้คล้ายกับการขับไล่วิญญาณร้าย พวกเขาขจัดความหลงไหลในสิ่งที่ทันสมัย หรือสิ่งที่เป็นที่นิยมในตอนนั้นออกไป และผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ พวกเขามักจะต้องต่อสู้กับความรู้สึกผิด ที่ไม่คล้อยตามความคาดหวังของสังคม แทนที่จะทำตามบรรทัดฐานของสังคม โดยที่ไม่ต้องลืมหูลืมตา พวกเขาให้ความสำคัญกับความจริง และคุณค่าภายในของตนเอง ซึ่งนั่นหมายความว่า พวกเขาอาจปฏิเสธความคิดเห็น หรือกระแสที่เป็นที่นิยมในขณะนั้น ซึ่งมันขัดแย้งกับความเชื่อส่วนตัว และข้อมูลเชิงลึกทางจิตวิญญาณของพวกเขา ความแตกต่างจากบรรทัดฐานสังคมนี้ อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด และความรู้สึกที่โดดเดี่ยว โดยผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ จะต้องยอมรับความท้าทายเหล่านี้ ให้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของพวกเขาให้ได้ ข้อที่สอง เห็นความบังเอิญ เป็นบทเรียนจากจักรวาล ผู้ที่ตื่นรู้แล้ว จะใช้ชีวิตอย่างเปิดตา เพื่อเฝ้าสังเกตสิ่งใดก็ตาม ที่รบกวนความเป็นจริงของพวกเขา พวกเขาเข้าใจแล้วว่า ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องบังเอิญ พวกเขารู้แล้วว่า สิ่งที่คนส่วนใหญ่เรียกว่า โอกาส แท้จริงแล้วเป็นการกระทำโดยเจตนา ที่ส่งมาโดยจักรวาล คนเหล่านี้รับรู้ถึงข้อความ และสัญญาณอันละเอียดอ่อนที่ถูกส่งมา พวกเขาสังเกตเหตุการณ์เหล่านี้ เป็นเหตุการณ์ที่มีความหมาย ด้วยความตระหนักรู้อย่างนี้ ช่วยให้พวกเขาเข้าใจถึงความเชื่อมโยงกันของทุกสิ่ง และเข้าใจว่าทุกเหตุการณ์ ล้วนต่างมีจุดประสงค์ที่เกิดขึ้น ซึ่งจะมีส่วนช่วยในการเดินทาง บนเส้นทางจิตวิญญาณของพวกเขา และด้วยการใส่ใจ กับสิ่งที่เรียกว่าเรื่องบังเอิญนี้ ผู้ที่ตื่นรู้แล้ว จะสามารถได้รับข้อมูลเชิงลึก และคำแนะนำที่มีค่าได้ โดยพวกเขาเข้าใจว่าจักรวาลนั้น จะสื่อสารผ่านสัญญาณที่ละเอียดอ่อนเหล่านี้ ที่จะช่วยในการตัดสินใจ ให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ที่สูงขึ้น บนเส้นทางเดินของพวกเขา ข้อที่สาม สิ่งที่อยากได้ที่สุด มักมาช้าที่สุด ซึ่งนี่คือบทเรียนที่สำคัญ เมื่อคุณต้องการสิ่งใดน้อยที่สุด จักรวาลมักจะส่งสิ่งนั้นมาให้คุณอย่างเร็ว แต่ในทางกลับกัน เมื่อคุณปรารถนาหรือต้องการสิ่งใดมากที่สุด สิ่งนั้นดูเหมือนจะอยู่ออกไปไกลที่สุด นี่อาจทำให้รู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมาก แต่สำหรับผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้ว พวกเขาจะทำความเข้าใจ ในความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ที่อยู่เบื้องหลังของกระบวนการนี้ ผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณจะตระหนักดีว่า จักรวาลจะระงับสิ่งที่คุณคิดว่าต้องการ เพื่อสอนบทเรียนสำคัญให้แก่คุณ คุณไม่ต้องการสิ่งภายนอกใดๆ เพื่อที่จะสมบูรณ์ บทเรียนนี้ มักเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ที่ยากลำบาก โดยช่วยให้คุณตระหนักได้ว่า ความสมหวังที่แท้จริงนั้น มาจากภายใน ไม่ใช่จากทรัพย์สิน หรือจากความสำเร็จภายนอก และเมื่อจักรวาลให้สิ่งที่คุณปรารถนาในที่สุด มันไม่ใช่เพื่อเติมเต็มความรู้สึกขาดแคลน แต่เพื่อสอนให้คุณมีส่วนร่วมกับสิ่งนั้น จากสถานที่แห่งความรักและการหลุดพ้น ผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั้น เรียนรู้ที่จะมีปฏิสัมพันธ์ กับความปรารถนาของตัวเอง โดยไม่ยึดติดกับความกลัว ความขาดแคลน หรือความต้องการ พวกเขาเข้าใจว่า การยึดมั่นอย่างแน่นเกินไปนั้น อาจขัดขวางความสุข และการเติบโตที่แท้จริงได้ วิธีการนี้ช่วยให้พวกเขาพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดี ที่มีต่อสุขภาพ กับความปรารถนาของตนเอง พวกเขาจะชื่นชม และสนุกกับสิ่งที่เข้ามาในชีวิต โดยที่จะไม่พึ่งพาสิ่งนั้น เพื่อให้รู้สึกว่ามีคุณค่าในตนเอง พวกเขาเข้าใจแล้วว่า ความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง คือสภาวะทางจิตใจ ไม่ใช่จากการสะสมทรัพย์สิน หรือจากความสำเร็จภายนอก ข้อที่สี่ เส้นทางที่ยากลำบากที่สุด มักคือเส้นทางที่ถูกต้องที่สุด เส้นทางสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณที่แท้จริง มักเป็นเส้นทางที่มีคนเดินน้อยที่สุด โดยที่พวกเขาเข้าใจว่า การตัดสินใจที่ดีที่สุด มักเป็นการตัดสินใจที่ท้าทายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเข้ากันได้ กับคนที่ทำให้พวกเขาหงุดหงิด การคืนดีกับสมาชิกในครอบครัว หรือการละทิ้งจากการเสพติด การเลือกที่ยากลำบากเหล่านี้ เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเติบโต ผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณรู้ดีว่า การเผชิญหน้ากับความไม่สบายใจ เป็นกุญแจที่สำคัญ เพื่อนำไปสู่ชีวิตทางจิตวิญญาณที่แท้จริง พวกเขารู้ว่าเส้นทางที่ทำให้ไม่สบายใจ มักเป็นที่ที่การเติบโตที่สำคัญที่สุดเกิดขึ้น โดยที่ความท้าทายเหล่านี้ จะบังคับให้ต้องเผชิญหน้ากับแง่มุมของตัวเอง และชีวิตที่ต้องการการเปลี่ยนแปลง ก็จะมีการผลักดัน ให้ออกจากขอบเขตของความสบาย เพื่อไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยที่พวกเขาเข้าใจดีว่า การเติบโตที่แท้จริงนั้น มาจากการที่ต้องเผชิญหน้า และเอาชนะต่ออุปสรรค ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงมัน ข้อที่ห้า ความจริงมักซ่อนอยู่ ในสิ่งที่ดูเหลือเชื่อเสมอ สิ่งที่ดูเหมือนไม่จริง มักจะเป็นความจริง โดยสำหรับคนที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้ว การมีใจที่เปิดกว้างนั้นเป็นสิ่งจำเป็น พวกเขาเข้าใจแล้วว่า ความก้าวหน้ามาจากการตั้งคำถามกับสมมติฐาน และยอมรับในความเป็นไปได้ ในวิธีการคิดใหม่ๆ ด้วยความคิดในรูปแบบนี้ ทำให้พวกเขาเป็นผู้ขับเคลื่อนความก้าวหน้าที่แท้จริง เพราะพวกเขายินดีที่จะสำรวจ และยอมรับแนวคิดที่ไม่ธรรมดา พวกเขาจะไม่ถือว่าสิ่งต่างๆนั้นเป็นของตาย และรู้ว่ามีสิ่งต่างๆอีกมากมายให้ได้เรียนรู้ ด้วยทัศนคตินี้เอง ช่วยให้พวกเขาเห็นสิ่งที่อยู่เหนือพื้นผิว และชื่นชมต่อความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในสิ่งที่คนอื่นๆทั่วไปอาจมองข้าม ข้อที่ หก ทุกชีวิตล้วนเชื่อมโยงกัน แม้แต่ใบหญ้าจนถึงดวงดาว ผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ จะเป็นผู้ที่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ถึงความเชื่อมโยงกันของสิ่งทั้งหมด พวกเขาเห็นสิ่งที่อยู่เหนือภาพลวงตา ของการแยกจากกัน และเข้าใจในความจริงที่ลึกซึ้งว่า ทุกสิ่งในจักรวาลนั้น ล้วนเชื่อมโยงกันทั้งหมด การตระหนักรู้ในข้อนี้ ส่งเสริมความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียว และความเห็นอกเห็นใจต่อสิ่งมีชีวิตทั้งมวล ผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเข้าใจว่า การทำร้ายผู้อื่นนั้น โดยเนื้อแท้ของมันแล้ว ก็คือการทำร้ายตัวเองด้วยเช่นกัน โดยความตระหนักรู้เรื่องนี้ ขับเคลื่อนให้พวกเขาใช้ชีวิตด้วยความเมตตา และความเห็นอกเห็นใจ พยายามสร้างความรู้สึกที่ดี ในการต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น พวกเขาเห็นคนทุกคน สัตว์ และแม้แต่สิ่งแวดล้อมต่างๆรอบตัว เป็นส่วนประกอบสำคัญของส่วนรวม ในระดับที่ยิ่งใหญ่กว่า และสมควรที่จะได้รับการเคารพ และการดูแลอย่างเท่าเทียม ความรู้สึกเชื่อมโยงกันนี้ นำไปสู่การเคารพอย่างลึกซึ้ง ต่อโลกที่อยู่รอบตัวพวกเขา การเคารพนี้แสดงออกในการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การปฏิบัติต่อสัตว์อย่างมีจริยธรรม หรือการมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ด้วยกัน อย่างมีความรักและเห็นอกเห็นใจ ข้อที่ เจ็ด ผู้ที่ตื่นรู้เข้าใจว่า อัตตา คือภาพลวงตา ผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับอัตตา และธรรมชาติที่เป็นภาพลวงตาของมัน พวกเขารู้ว่าอัตตาเป็นการสร้างทางจิต สร้างความรู้สึกผิดๆเกี่ยวกับตนเอง โดยอิงจากความคิด ความรู้สึก และป้ายกำกับจากภายนอก ด้วยการมองทะลุภาพลวงตาของอัตตา พวกเขาจะก้าวข้ามความปรารถนา และความกลัวที่เห็นแก่ตัว โดยจะทำการปรับตัว ให้เข้ากับตัวตนที่สูงขึ้นที่แท้จริงแทน ความตระหนักรู้เรื่องนี้ เปลี่ยนวิธีการเข้าถึงชีวิตของพวกเขา พวกเขาเข้าใจแล้วว่า ความต้องการการตรวจสอบ การต้องการที่จะควบคุม และการแยกจากกันของอัตตานั้น มีรากฐานมาจากภาพลวงตา ด้วยการละทิ้งแรงกระตุ้น ที่ขับเคลื่อนด้วยอัตตาเหล่านี้ พวกเขาจะปลดปล่อยตนเอง ออกจากวงจรของความปรารถนา และความกลัวออกไปอย่างต่อเนื่อง และนี่คือความจริงทั้งเจ็ดประการ ที่ผู้พัฒนาทางจิตวิญญาณจะได้รับรู้และเข้าใจ และสำหรับตัวคุณเองในตอนนี้ คุณลองสำรวจตัวเองดูว่า คุณมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องใดบ้าง หรือมีข้อไหนที่มีส่วนคล้ายกับคุณบ้าง บางทีคุณอาจมีความรู้สึกว่า ตัวเองแปลกแยกจากสังคม คุณมีความคิดที่แตกต่างจากคนทั่วไป และหากคุณได้สนใจที่จะเดินทาง บนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณสายนี้ สิ่งสำคัญทั้งเจ็ดข้อที่กล่าวมา อาจช่วยให้คุณมองเห็นและระลึกได้ว่า นี่แหละคือสิ่งที่จะปรากฏต่อคุณ คุณกำลังมีการพัฒนา มีการยกระดับของจิตวิญญาณแล้วก็เป็นได้ หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ